ทวีป 4 ทวีปที่ลูกๆของพรหมทั้ง 12 คนไปตั้งถิ่นฐานที่เป็นเรื่องเล่าจากพระคัมภีร์ปฐมจินดานะคะ ในพระไตรปิฎกก็มีรายละเอียดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดถึงอุตรกุรุทวีป ตรงที่พระพุทธเจ้าห้ามพระมหาโมคคัลลานะไม่ให้แสดงฤทธิ์ค่ะ ในฉบับมหาจุฬาใช้ชื่อเรื่องว่าเมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพง ในฉบับหลวงนี่ชื่อว่าเมืองเวรัญชาเกิดทุพพิกภัย คำแปลจากทั้งสองฉบับนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่ตอนที่อาหารขาดแคลน แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทนอดแล้วก็อดทนเหมือนภิกษุรูปอื่นๆเลยค่ะ คนที่มีงบน้อย มีเงินน้อย หรือว่าเรียกว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่ใช้เป็นสิ่งสำหรับแลกเปลี่ยนเพื่อหาอาหารมากินให้กายนี้ดำรงอยู่ได้นะคะ จะเข้าใจความรู้สึกนี้เลยค่ะ ว่าเวลาที่อาหารขาดแคลนเนี่ย เราจะต้องมีสติ มีปัญญา แล้วก็ว่าใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้เครียดครัด แล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบกับใครๆนะคะ ให้มองในมุมดีว่าเมื่อเรามีเงินน้อย มีงบน้อย เราก็กินอาหารได้พอดีกับที่ร่างกายเราต้องการนะคะ ไม่กินจนล้น พระพุทธเจ้าก็บอกไว้นะคะ ว่าให้กินให้ท้องพร่องอยู่เล็กน้อย ไม่ได้กินจนท้องป่องแล้วก็อิ่มอึดอัดนะคะ เป็นการดีที่ได้กินน้อย กินแต่ของดีมีประโยชน์ เช่นกินไข่ กินผัก กินกล้วย แล้วโรคก็น้อยตามมาด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีล้วนๆเลยค่ะ มีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียเลย มีได้สติ ได้ปัญญา ได้มีสุขภาพดี ได้ไม่มีโรคด้วยค่ะ